สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Hoco Dv102 นะฮะ ก็กล้องตัวนี้ก็เป็นกล้องที่สามารถใช้นะครับติดหมวกกันน็อกนะครับหรือติดรถได้นะครับผมก็ผมจะใช้นำมานะครับทำประกอบคลิปของผมนะครับ ซึ่ง วันนี้ได้สั่งมานะครับก็ได้เข้าไปดูหลาย ๆ ท่านนะครับที่ซื้อมาแล้วนะครับ จะเป็นเวอร์ชั่น 101 102 103 ครับ ก็สรุปแล้ว 1 ตัว 102 เนี่ย ก็มีความสามารถที่ใช้ได้นะครับ มีการสั่นแต่ไม่แน่ใจว่ากี่แกนนะครับผม แต่ก็ได้ระดับหนึ่งนะฮะซึ่งก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็โอเคของก็เป็นไปตามที่สั่งมานะฮะ ในราคาที่ตอนนี้ไม่ถึง 1,500 บาทนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับ เรามาดูว่าเจ้ากล้องตัวนี้เหมาะสมกับ frame rate เท่าไหร่นะครับ ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ฮัลโหล1 2 3ได้ยินชัดไหม สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ฝนจะตกแล้วครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ที่ 1080p 1080p นะครับ ตอนนี้ ผมขับอยู่ที่ 1080p แล้วก็ใช้ไมค์ของ กล้องเลยนะครับ แล้วก็ 60 frame rate นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง 2.7K 60 frame rate นะ ว่าจะเป็นยังไง ดู เลี้ยวไปได้ไหมโอ้เขาตัดต้นไม้นะครับ ตอนนี้ครับ มีการตัดต้นไม้ น่าจะต้องเลี้ยวกลับนะครับ ออกไปไม่ได้ครับ เต็มนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยว 1080p ได้ดูว่ามันมีความสั่นสะเทือนยังไงบ้างนะ ตอนนี้นะครับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะทดลองแล้ว ผมจะนำไปใช้ กับงานนะครับของผม ก็คุณภาพ เดี๋ยวดูกันนะครับ แล้วก็ราคานี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ราคาก็ เป็นอะไรที่ จับต้องได้นะฮะแล้วก็เป็น ครีเอเตอร์มือใหม่นะครับจะอยากทำคลิปทำไวรัลใหม่ ก็งบยังไม่มีมากมายรายได้ก็ยังไม่มีก็ ลองใช้กันนะครับตอนนี้ติดรถนะครับ action cam ขับรถขับอะไรนะ ทดลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองตัว 2.7K กับ 1080 อันไหนมัน work กว่ากันผมก็เดี๋ยวผมจะปรับใช้ตัวนั้นเลยนะ ความรู้สึกผมว่ากล้องตัวนี้เหมาะกับ 1080p 60 frame rate นะครับเพราะว่า เลนส์ไม่ได้เป็นเลนส์ที่ เขาเรียกอะไรเลนส์ไม่ได้เป็นเลนส์ที่ มีความสามารถสูงมากนักนะครับการที่ frame rate สูงๆหรือว่าความละเอียดสูงๆก็ยัง ไม่รองรับนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น 2.7K นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผม ใช้ 2.7K 30 frame rate นะครับ ผมจะมาดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ผมใช้แนวตั้งนี้ก็คือว่าเดี๋ยวมันต้องไปลง ใน Facebook นะครับเราใช้แนวนอนมันก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ขออนุญาตแทรกหน่อยนะครับ ผมคิดว่าผมมาดูคลิปละ ผมคิดว่า 2.7K 30 frame rate เหมาะสมสำหรับกล้องนี้ ที่สุดแล้วครับ 1080p 60 ไม่น่าจะได้นะครับผมตอนแรกวิเคราะห์ไว้ไม่ถูกต้องนะครับผมทุกท่าน
7K นะครับ30 frame rate นะครับ ลองมาเทียบกันว่า อันไหนจะ ดีกว่ากันนะครับ ผมรีวิวนี้ผมเอาเนื้อไปเลยนะครับ แต่ว่าไอ้พวก อุปกรณ์อะไรนี่มี8อย่างให้เลือกนะครับ ฟังก์ชันนะครับ ก็จะไปกดกันเลยก็จะ เข้าใจจะ เข้าใจเองครับเหมือนเขาเล่นมือถือครั้งแรกนะครับคุณภาพเป็นยังไง 2.7K กับ 1080p นะ 60 frame rate กับ 2.7K อันนี้เป็น เดี๋ยวไปทางนี้ครับ ผมทดลองเอาติด เหมือนแบบนี้นะครับที่ผมจับอยู่เนี่ย ปรากฏว่าภาพมันสั่น มันไม่สาม ผมไม่รู้ว่ากี่แกนนะ กันสั่นนะครับ น่าจะไม่ถึง3แกนไม่ถึงแน่นอน แล้วมันไม่สามารถที่จะ ทนกับ การสั่นได้นะฮะเวลาเราติดกับตัวรถ นะครับมันจะมีภาพแบบ มันจะเป็นภาพแบบ สั่นๆนะฮะ แต่การติดหมวกเนี่ย ตัวของเราเองเนี่ยมันจะเป็นการสั่นอัตโนมัตินะครับ ตามธรรมชาติเลย ไม่ว่ากล้องจะไม่มีการสั่นแต่เรามาติดหมวก จะช่วยให้เราภาพนิ่งขึ้น เยอะมากนะครับ ผมเคยใช้กล้อง 4K จริงๆไม่ถึง 4K นะครับ ราคาถูกๆ ราคา 300-400นะครับ เอามาติดตรงเนี่ยที่ผมติดอยู่ตอนเนี้ย ก็สามารถช่วยกันสั่นได้นะครับ อันนี้เป็นความรู้เป็นเกร็ดความรู้เลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ใช้กล้องถูกๆอยู่แล้วติดหมวกกันน็อกก็น่าจะ เห็นตรงกันนะครับ ตัวของคนเราเนี่ยมันสามารถ มีระบบการสั่นนะครับซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ อัตโนมัติเลยนะฮะ ก็ช่วยได้นะครับ ถ้าผมอยากได้รูป ตัวผมผมก็ย้ายไป ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายเสร็จ <laughs> แล้วก็ต้อง จอดนะครับ ถ้าอยากได้รูปตอนเราขับมันก็ต้องใช้ไม้เซลฟี่หรือว่าใช้ขาตั้งที่ยาวๆนะครับ เรามีงบน้อยเราต้องทำแบบนี้ก่อนครับช่องเรายังไม่ดังหรือว่าอะไรนี้ ยังไม่มีรายได้โอเค นะครับผม
ก็พิจารณากันดูนะครับ ในราคาที่ไม่ถึง 1,500 บาทนะครับผม จะใช้ได้ไหม